บ่ค่อยเป็นจังซี่จักเทื่อ
ยังอยู่ผู้เดียวซ้ำมันเนี่ย
คนเฮามันอยู่ผู้เดียวมันอันตรายนำ
อยู่ผู้เดียวนั่นหลายอย่าง
หลายอย่างหลายแนว
ผู้บ่าวก็ให้มากวน เอาหมอนมาให้กันเนาะมื้อเช้านี่เนาะ
อัน
เอื้อนกันออกไปเอาซ้ำเฒ่าแก่ห้องใส่
เพราะว่า
เอาไม่ให้เขาให้หนังเขาสิกลับบ้านแล้วว่าท่านเฒ่าแก่บ้านน่ะ
เอาไปเอามาเฒ่าแก่เป็นคนรับผิดชอบ
เฒ่าแก่เลยเอาซ้ำหมอนนั่นบักเงี้ยว
เฒ่าแก่เป็นคนรับผิดชอบมันเนี่ยเราก็บ่อยากได้ดอก
มาวนแม่ตั้งแต่แม่ไปนอนอยู่ในบ้านเนี่ย6 ปีแล้วพ่อแห้งแล้วพ่อใหญ่นี่ยังเที่ยวมาวนอยู่เงือดไหล
ขนาดมีเมียแล้วก็เลย
เนี่ยมา I love you I love you กันทั่วมือเว้ย จะกี้ก็ได้แม่ออกมาหน้า
เฒ่าแก่ก็ส่งสิบ่พอใจปานใดดอกเผื่อเบิ่ง
ถ้าแกก็รู้ยักสิรู้อยู่หมู่เพิ่นเนาะ
แต่ว่าแล้วก็ สิดีแต่ว่าแม่กลับบ้าน แต่แม่ว่าแม่กลับบ้าน
บ้านนี้อย่าไปนั่นกับมันเฮาเป็นแม่ยามมายิ่งเนี่ยคันเฮานั่นกับมันมันยังแฮงมันยุ่งกับเฮาตัว เฮาบ่ต้องไปสนใจเลยพวกมันเนี่ย
มือไว้พร้อม
เอ้ย
อยากได้บ่แม่นว่าให้เฮาซื่อๆเด้มันอยากได้เฮาเด้ มันให้มันเพื่ออยากได้เฮาเด้น่ะ
เอ้ย
คันแม่นเล่นนำนั้นแล้วโลดเนาะล่ะแม่
แม่น
เออ
เฮาบ่เล่นนำอันนี้คะแนนว่าห่างห่างไปหลายเติบแล้ว แต่ปานนั้นก็ยัง ดุนๆก็ยังแวะอยู่
อืม
จ้ะ
ก็ยังเอาอันนี้มาให้อยู่
คิดว่าขนาดพ่อมาหาตลอด
ก็ยังเห็นพ่ออยู่ก็ยัง
เมื่อนั้นมายามเช้า แม่ว่ามาอีกแล้วเอาถือแนวกินมาตั้งแต่นั้นในบ้าน พ่อว่าเจ้ามาหยังสิมาเบิ่งน้ำเอาแนวกินมาให้มาเบิ่งน้ำ โอ้ย พันเหรียญน้ำมันคือเรียบร้อย
งวดนั้นคันแม่เปิดประตูนี่เรียบร้อยเลยแม่มึงคิดว่าอันนี้คันแม่หูทัน
มาเคาะห้องแม่จน
มันมา เฒ่าแก่ก็ได้ยินอยู่มื้อนั้นแต่ว่าเพิ่นนั่นแม่บ่อยากมีปัญหานะคนเฮาคือเฮาบ่มีปัญหาแล้วเฮาก็บ่ต้องไปเฮ็ดหยังให้มีปัญหาสำหรับเพิ่นจังซี่นะ
เฮาบ่ยุ่งเลย
แต่ว่าคันเกินกว่าเหตุคันยังมาละลานเฮาอยู่เนี่ย แม่ก็มีหม่องเพิ่งคือกัน แต่ว่าเพิ่นเพิ่นบ่มาละลานปานนั้นคันมาละลานกว่านี้นี่เรียบร้อย
เกรงใจหมู่เพิ่นอยู่
ก็เกรงใจอันเฒ่าแก่นำแม่ก็บ่อยากให้เฒ่าแก่เพิ่นมีปัญหากัน มันมีหลายอย่างหลายแนว
อย่าไปเล่นน้ำมันเลยคนบ้านเนี่ย
ถ้ามันบ่อยากได้เฮามันบ่นั่นดอก มันบ่เสียฟรีอะนะมันความหมายอะนะ มันบ่เสียของฟรีๆดอกมันสิให้เฮานี่สิให้ฟรีๆมันให้ยากเท่าไหร่
มันเฮ็ดหยังโดยที่บ่หวังผลน่ะ
หวังผล
แม่น
บ่มีอีหลี
อืม
<laughs> เกาหลีมันเป็น
อืม
มันต้องหวังผลอีหลี
จั่งซั้น จริงเอาไหมเขาก็น้ำตา
เช็ดเหงื่อ มันเผ็ดแล้วมันเหนียว เดี๋ยวผม
โอ้ยยำเผ็ด
มันอร่อยแต่มันเผ็ด
อ๋อพี่เอาเนี่ยเอาเห็นบอก
เออ
แม่ก็คิดนำลูกนำเต้าแหละที่แรกแม่ก็ว่าสิพุ่นละ ปลายปีพุ่นละ ให้ลูกสิได้ต่อได้หยังมันบ่อยากให้มีปัญหากับลูกกับเต้าให้ลูกมีโอกาสหา พ่อกับแม่แบบ แม่นแล้วสิไปหาเฮ็ดอีหยังสั่งอีหยังไว้ถ่าอยู่บ้าน อนาคตข้างหน้าคันมันคือเขาว่ามันก็ เป็นอีกจังนึงเราก็ยังมีหม่องรองรับ ไปเฮ็ดไปทำไว้ตามอายุเฮายัง